เปิ้ลหัทยาเปิดใจหลังลูกหนังซีตาลาตัดสินใจออกจากวง H1-KEY เปิ้ลหัทยารับลูกหนังเครียดร้องไห้หลังตัดสินใจออกจากวง H1-KEY เพื่อให้เพื่อนได้ไปต่อเนื่องจากมีกระแสดราม่าเรื่องการเมืองนั่นเองแหละครับวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2565 เปิ้ลหัทยาวงกระจ่างเปิดใจเกี่ยวกับลูกสาวลูกหนังซีตาลาวงกระจ่างอดีตสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป H1-KEY ที่ต้องถอนตัวจากวงเพราะดราม่าหนักโดยบอกว่าตอนนี้ลูกหนังเหลืออีก2วิชาคิดว่าคงจะสอบที่เกาหลีให้จบซึ่งน้องอาจจะบอบช้ำกับเรื่องที่เจอและคิดว่าไม่อยากให้ตัวเองไปสร้างความหนักใจให้ทีมงานหรือเพื่อนร่วมงานคิดว่าเขาควรเอาตัวเองออกมาจากจุดๆนั้นก่อนดีกว่าพร้อมรับว่ากว่าที่ลูกหนังจะตัดสินใจก็ถือว่านานเพราะเป็นเรื่องหนักสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเลยแต่เราก็เคารพการตัดสินใจของลูกที่อยากหยุดอยากอยู่นิ่งๆก่อนเพื่อให้คนอื่นได้ไปต่อซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกไม่กล้ารับงานในวงการบันเทิงแต่ก็บอกกับลูกว่าเราต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดส่วนลูกหนังตอนนี้ยังอยากอยู่ที่เกาหลีเพราะคุ้นชินกับการอยู่ที่นั่นและก็มีเขียนเพลงให้กับสมาชิกที่เขาเคยทำงานด้วยยอมรับว่าช่วงดราม่าหนักๆลูกโทรมาระบายให้ฟังจริงๆเพราะเขาเจอเรื่องหนักมาตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วแต่ว่าหนักสุดที่เจอก็คือจะเป็นเรื่องนี้ตอนดราม่าเรื่องการเมืองตอนนี้ความรู้สึกของลูกดีขึ้นแล้วแต่ยังไม่ชวนเขากลับไทยเพราะเขามีเพื่อนอยู่ที่นั่นค่อนข้างมากส่วนลูกหนุนตอนนี้รับงานแสดงและเพิ่งปิดกล้องของ Workpoint ไปจริงๆลูกหนุนก็เป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีชอบร้องเพลงทำคลิปร้องเพลงของตัวเองพอมาเล่นละครเขาก็ชอบไปอีกแบบซึ่งทางคุณเปิ้ลหัทยาก็เผยอีกว่าเคยไปกองไปดูแลลูกอยู่ช่วงแรกๆ 2-3 ครั้งเขาก็ซึมซับสิ่งที่พี่ตัวสรัญยูเคยบอกไว้ระเบียบวินัยไม่เล่นมือถือบางทีโทรไปลูกหนุนไม่รับเลยเพราะถ่ายละครอย่างไรก็แล้วแต่ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณลูกหนังกับทางครอบครัวกับการตัดสินใจในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ